กราบสวัสดีครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ วัดสองคอนนะครับ เป็นคริสตจักร ขนาดใหญ่มาก และก็ กินเนื้อที่บริเวณกว้างขวางมากทีเดียวนะครับ จุดตรงนี้ผมผ่านมาประจำ แต่ผมก็ไม่เคยได้เก็บภาพมา วันนี้จะขออนุญาตเก็บภาพเพื่อให้เป็น ของฝันของฝากสำหรับพี่น้อง ชาวคริสต์นะฮะ เอ่อเป็นโบสถ์ที่อยู่ อยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับผม เนี่ยฮะผมจะให้ดู เอ่อเหมือนกับว่ามันเป็นกำแพงนะฮะล้อมรอบเลย ขนาดใหญ่มากทีเดียว ครับ ก่อนนั้นเมื่อประมาณปีที่แล้วผมก็มาถ่ายทำอยู่ ซึ่งมีนักศึกษาจาก จังหวัดสกลนครนครพนมมาทัศนศึกษานะครับ นี่ฮะ สักการะสถานพระมารดาแห่ง มรณะสักขีแห่งประเทศไทย ครับใหญ่มากทีเดียว ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บภาพ และรายละเอียด นะครับ นี่ฮะ สถานที่ ครับเป็นสถานที่ ร่มรื่นนะครับผมมีต้นไม้ ต้นราชพฤกษ์ นะฮะต้น คูณนะครับ ต้นพิกุล ครับผม นี่ฮะ เป็นอัครสถานหรือว่าเป็นวัดคริสตจักรที่ขนาดใหญ่มากทีเดียว ใหญ่มาก ใหญ่ชนิดที่ว่า ท่านยังหากท่านผ่านมานะครับ วิ่งเลียบระหว่าง ธาตุพนมกับจังหวัดมุกดาหารเลียบริมโขงนะครับผม ครับ นะวันนี้ผมมาก็ได้ผ่านไป ครับนี่คือสัญลักษณ์ของคริสตจักรนะครับ ซึ่งเป็นรูป ไม้กางเขน ครับ ก็เป็นตัวแทนของคริสตจักรคือ เป็นจุดที่ พระเยซูคริสต์ได้เสียชีวิต ถูกถูกตรึงไว้ที่ไม้กางเขนนะฮะ ถ้าหากว่าผมพูดผิดหรือยังไงก็ ต้องขออภัยด้วย นี่ฮะ ก็ วันนี้ก็ ถือโอกาส ครับ ฝั่งนู้นก็ใช่นะครับผม แสดงว่าหมู่บ้านตรงนี้ก็ นับถือคริสตจักรนะครับ ก็ผมเข้าไปก็มี เจ้าหน้าที่กำลังทำความสะอาด ดูแลปัดกวาดนะฮะ ครับ ก็ขออนุญาตนะฮะ ถ่ายทำไม่ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ